เอเลยจากเขยนนี you? You ่งอะเฮรอาิต o กอะเลยอาปุตาละแรงอะเฮฮอฮาวีโกวีอยว่นี่ฮาวีโกวีมุกาวโยากลคิสมาลาสติลาวจิขเลยันงใจโยตาเตเจยุปิลาเวลงเทยเลกะละก็ชุดสนี่เลฮาเลจกเลเลเอเลเตีเลอบูจักก็ปเเเซก็เปเเซเฮปะก็เซก็เป เอออบูเจมเอเตเลลิกาเคลิงาเฮคอสซาฮัสเวอคอลูคริสต์มาสเปือแล้วคอสซาฮัสเวอคอลูงะเฮออเวนี่ออโปลิติกาตาลาเวมอร์ทาญูลาเลียญีนิงาเฮออเวนี่ฮายากอยาเตปาทาจาอูบีลาเวโยลีเยญยอเคกาปากาฮาเลเวฮาเลอาลา ฮัเล่เจ๊ม่เลตาเลเลกบชเลจาววเฮกี่ยนี่ว่าเข่เจ๊มาชัวดิโลม่เฮ้กเจ้าชัวดิโลเฮกยามีทิตที่เราเจนี่เลยเฮก็เนี่ยวาเข่งเหเฮกปากาฮัเล่วเฮกปีปากกาฮัเล่อฮัลลอกฮัลปีลาเล่เข่งาติจ้าเลจูจื้อเล่ 阿边尼，还有个呀叫阿卡拉贝，阿布家贝哟嘞，阿天嘞嘞卡哈嘞边卖嘞，阿个吃肉黑个是炒毛，炒毛太太卖嘞，阿边卖是肉黑毛家贝嘞，好吃是吃干的，没是吃泡的，都怕过，是吃广告咯，嘞是炒毛，炒毛炒干个，阿边能吃吃为。 เย็กก็กลาเวลเอกกชิเลดาจาเวล่ะชอบเฮริโอเลกายากายาขอลุเลดาจาเวเลเลเวอบบเลีบุตาลาเวปลิกาบบุจาเลไท้ายก็จะกอยอดเจ้เลก็ขอขอบคุณนะครับที่ได้ถวายผ้าห่มกันหนาวสำหรับเป็นของขวัญคริสต์มาสแล้วก็ของขวัญปีใหม่สำหรับ ผู้สูงอายุและก็พี่น้องที่ยากไร้นะฮะที่อยู่บนดอยนะครับวันนี้ผมก็ได้เป็นตัวแทนของอผู้ที่มีใจเมตตาการุณาสำหรับผู้ยากไร้นะครับวันนี้ก็ได้มามอบให้กับผู้สูงอายุแล้วนะครับก็ขอขอบคุณท่านที่มีความเมตตาการุณาต่อพี่น้องผู้มีความยากไร้และก็ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรง โอ้ยพระพรนะครับสำหรับในการทำพนธกิจในการรับใช้ร่วมกันและก็ในการทำธุรกิจของท่านให้เจริญรุ่งเรืองนะครับและก็สำหรับผู้รับก็ขอขอบคุณมาหนโอกาสนี้ที่ท่านได้มอบสิ่งที่เป็นมีความเป็นน้ำใจต่อผู้รับนะครับขอพระเจ้าอวยพรเช่นเดียวกันนะครับเอาบูยาก็แปะเทเิกะ เออบูจาเจิเมรีเขาก็บอกว่าขอบคุณมากนะครับตอนนี้ก็สักขีพยานที่กับสักขีเตียร่าไปเรียเล็กๆเออเลยจะปากะฮาเลย์อซยีเสพไหมโอเคโอเคอบูจาเลยอบูจาทียลเลกะ